<laughs> สวัสดีค่ะ
ขยับมาอีกนิดนึงมานี่กลางๆมา
บอกกันชมมาหน้าค่ะ จิมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง นีโอ นีโอสวัสดี FC หน่อยลูก
สวัสดีครับ
นี่ นีโอมาช่วยนะคะ น้องนีโอมาช่วย จัดการบุญรอด ป้อนยา ยาเยอะค่ะ มาลงมา ให้น้องกินนี่ก่อน ค่ะ พอกับชงปะนางค่ะ ที่หลังบ้านน้ององค์อิงนะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ ค่ะ ขาเป็นสีโกงๆเนาะ เนาะ ไม่เป็นไร ขาโกงก็น่ารัก ขอให้น้องแบบแข็งแรงก็พอ เนาะ ตัวอื่นแย่กว่านี้ ยังได้เนาะ น้องนีโอเนาะ เขาเนี่ยบ่ได้น้อยเด้ อันนี้ผสมยาก่อน ให้น้องกินยา บ่ฮู้ว่ากินยา <laughs> กินใหญ่เลย <laughs> ไม่ยุ่งยากเหมือนไอ้หมูเนี่ย ไอ้หมูกินยายาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ข้าวต่อนะคะ คลุกไว้แล้ว คลุกอาหารไว้ละ อาหารซองนะคะ คุณหมอให้กิน ข้าวคลุกผสมอาหารซองที่ ให้กินอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยน้องแข็งแรงก็กินได้ปกติ นะคะ กินยาเสกสิหยอดยาเลยค่ะ บุญรอดบอกบ่อิ่ม บ่อิ่ม ชื่ออีกชื่อหนึ่ง ชื่อเข้าโรงเรียน ชื่อเข้าโรงเรียนชื่อบุญรอด ชื่อตามบัตรประชาชนชื่อบุญรอด ชื่อ <laughs> นีโอหัวเราะ <laughs> แต่ชื่อเล่นชื่อน้อง FC เพราะว่า เป็นหมาน้อยที่ FC ช่วยกันน่ะ นีโอ FC ช่วยกัน ค่ารักษาน้อง ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ยังไม่อิ่ม เดี๋ยวนะ <laughs> มียกสอง เสียงป้าข้างบ้าน <laughs> เสียงป้าข้างบ้าน ไอหมู มีความอิจฉาระดับ 10 ขาโก่ง เดี๋ยวต้องถามคุณหมอว่าเกิดจากอะไร แต่น้องไม่เจ็บนะคะ เนาะต้องถามคุณหมอเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิป ส่งให้คุณหมอดูค่ะ ข้างหลังก็ เนี่ยข้างหลังเป็นแบบนั้นน่ะ เนี่ยค่ะข้างหลัง แสดงความคิดเห็นมานะคะ FC เป็นจังไดเดี๋ยวป้านางสิได้ แก้ไขนะคะ แต่มามื้อแรก ก็ยังบ่ทันโกงเด้เบิ่งแล้วนะคะบ่ทันโกงเลยค่ะ เดี๋ยวดูกันไป หรือว่าเราจะจับดัด หรือยังไงไม่รู้ แต่น้องไม่เจ็บเนาะ ถ้าเจ็บ ถ้าเคล็ดหรืออะไรเขาก็จะร้องนะ
มันขาก็เป็นแบบนั้นทำไงได้ มันดัดยังไงก็ไม่ได้
เราก็จับดูนะจะจับเบิ้ง ก็บ่เห็น เจ็บเห็นไหมก็ธรรมดา
นี่นะ นี่นะครับพี่
ปกติค่ะ
นี่ถ้าว่าเขาเจ็บหรือว่าขาเขาหักหรืออะไรเนี่ยก็ต้องร้องนี่ไม่ครับผมดู
เขาต้องร้องแล้ว
นี่
คือเราอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรไง
แสดงว่าเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดไง
เป็นตั้งแต่เกิดยังมือนั้นมายังตรงเสย
หรือว่ามันผลข้างเคียงจาก
ใช่
ที่เขาไม่สบาย
ก็อาจจะเป็นได้หลายอย่าง
เพราะว่าหมอบอกอยู่ไม่นะว่า
คือน้องยังไม่แข็งแรงเต็มที่นะคะยังไม่หายเลย โดนหนักไง
เนี่ยครับนี่ลุงเดียบีบแรงนะครับเห็นไหม ไม่มีที่เขาจะร้อง
เขาไม่เจ็บค่ะ เนาะ
แต่มันผิดรูปอะ
เราสนใจกิน
กินอย่างเดียว
ไม่สนใจอ่ะนีโอบอกน้องไม่สนใจกินอย่างเดียว
ไม่ถ้าว่าเขาเจ็บอ่ะเขาจะร้องเนี่ย
มาอีกแล้วข้าวเหนียว <laughs> จับออก ข้าวเหนียวติด
เอาน้ำเอา นี่ครับดู FC กิน นี่ครับต้องหาปลาครับผมเอานิว กาวกินกำใหญ่เกินกับ
นิว
ติดเพดาน
หยอด
นี่ครับสองคนก็
ข้างไหนก่อน
ได้หมด3ตัวนี้ได้ทั้งสองข้าง แต่ถ้าตัวสีแดงหยอดครั้งเดียวเช้า โอเคครับ เบาๆนะหยอดตึ๊บเดียวพอนี่เข้าขอบตา ไม่ใช่นี่เข้าขอบเนี้ย ทีนี้นั้นจะไหลไปเอง
พอเขากระพริบตาไง
พอเขากระพริบตา โอเค
อันนี้ยังไม่ได้เอามา
ไว้สัก 30 วิ
ตีตาออกตีตาออก
เวลาเขากระพริบสัก 2-3 ครั้งทั่วก็ โอเค โอเคเอาเบอร์3ต่อทีนี้ เขากระพริบตา สัก5 วิ 10 วิ นี่ อ้าว โอเค
ไม่ดิ้นเลย
ไม่ดิ้นเลยเขากระพริบตาแล้วหยอดหยอดตรงนั้นแหละนิวถูกต้อง
เดี๋ยวก็หายละ
เขาก็จะพริบทีนี้จะไหลไปเอง โอเคหยดเดียวโอเคกระพริบตานะ
<laughs>
เป๊บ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 กระพริบตาเร็ว
กระพริบเฉยเลย ดี ดีใจ ไอหมูมันตาโตนะไม่ได้เลยนะ
หมูโอ้โห
ต้องหยอดตอนมันหลับ
ใช่ต้องแอบหยอดครับหมูตอนนั้น
เพราะว่าตามัน หลับไม่สนิทเพราะตาโต
แล้วประมาณว่าเขาแบบไม่ยอม <laughs> แต่นี่ยอมครับผมง่าย นี่จริงๆลุงเดียทำก็ได้นะคนเดียว แต่นี่อ้าวเผื่อลุงเดียธุระ อะไรเป็นอ้าว
นิ่งนะไม่ดิ้นนะ
ไม่ดิ้นโอ้ยถ้าเงียหมูไม่ต้องห่วง ดิ้นที่เป็นร้อยไร่
หมดแล้ว3 หลอด
โอเคพอเช้าจะฝาแดงนั้นจะหยอดเฉพาะข้างที่ตาเขาขุ่นอย่างเดียว
เหรอ
ใช่ ครั้งเดียว โอเค
เดี๋ยวขอทิชชู่เปียกมาให้หน่อยเดี๋ยวจะเช็ด ตัวให้เขาหน่อย นี่
นี่อ่ะ อุ้ย
ไปดูลูกฉัน ไอหมู
เอาครับเรียบร้อยภารกิจของป้านางเย็นนี้
ต้องใส่ลำโพงดูดิ ฟันคมมากเลยต้องใส่ลำโพง
โอ้โหฟัน ต้องจับสองคนเขางับ
หยุด <laughs> หยุด
เขี้ยวก็คมครับผม
จับล็อกไว้
<laughs> ล็อกไว้ดูพุง ดูพุงโอ้โหกินโอ้ดูพุงครับโอ้โหสุดยอด
ต้องใส่ลำโพงนะ
แล้วโอ้โหนี่ลูกเสียโด้ครับผม ดื้อซนสุดๆอยู่ไม่นิ่งเลยดู <laughs> นี่เดี๋ยวปล่อยเขาเล่นตรงนี้สักพักครับผมนี่
ปล่อยลูกปล่อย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 ฟันจะเขี้ยวจะคมมาก
นี่ ได้ นี่ครับ กรงอันนี้นะครับสืบทอดมาจาก เฮียดุกดิก แล้วก็มาดีดี้นี่มาบุญรอดอีก
รับมรดกไป
รับมรดก นู่นเงียเราครับผม
ใส่ลำโพงแล้วก็จะ
เฮียหมู
นอนเต้นของเขา
เดี๋ยวให้น้องก่อนนะเฮียนะ เข้าใจนะ เฮียรู้เรื่องนะเฮียรู้เรื่องนะหอมแก้มก่อนนะ
เนี่ยแหละไอ้หมูฟุ้งซ่านอย่างนี้
แป๊บเดียวเนาะ
ตัวลูกเขาหายเขาเลี้ยงง่ายกว่าหมู
อยู่นี่ก่อนนะเฮียนะจัดการ น้องก่อนรู้เรื่องนะ
โอ้ลุยกระโดดน้ำ
รู้เรื่องจับมือ รู้เรื่องจับมือก่อนจับมือก่อนถ้ารู้เรื่องรู้เรื่องจับมือก่อนเร็วไม่เอาจับมือก่อนรู้เรื่องไหมเนี่ยเอาจับมือรู้เรื่องอยู่นี่ก่อน รู้เรื่องกับเนี่ยเรา นี่
พันเขาเก่งพ่อเขาเก่งแล้วก็ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไล่จับ กบจับอะไรตามพ่อแต่ระวังรถ
อีกหน่อยก็ได้วุ่นวายกันเลยครับงานนี้
ระวังเอากระบะเอาไปกินก่อน <laughs>
<laughs>
ถ้าไม่ทำประตูบ้าน ไม่ทำไอ้รั้วเนี่ย กระบะหรือรถส่งน้ำแข็งเอาไปกินก่อนนะ
<laughs>
รถเยอะมาก ถนนเส้นนี้รถเยอะ จริงๆ
เนี่ยดูครับความสนอยู่ไม่นิ่งเลยครับผม
อยู่ไม่นิ่งไม่น่าเขาใส่ลำโพงให้
ใช่
เนี่ยต้องจับตรงนี้ไว้ เนี่ย จะทำอะไรเราไม่ได้
เห็นไหมกับ FC ตาที่เขาคนมันจะเริ่มใสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มเห็นลูกตาดำนะครับผม เริ่มจะให้เรื่อยๆเริ่มใสขึ้นมาอีกข้างหนึ่งอันไม่
กินเก่งมากทำไมกินเก่งอะ
เขาไม่ได้กินมานาน <laughs> แล้วอย่างหนึ่งพวกปรสิตพวกพยาธิพวกนี้มันออกไปจากตัวหมดแล้วไง
พยาธิเต็มตัวนะพยาธิตัวเท่าไส้เดือนในท้องก่อนตอนไปหาหมอ
พวกเห็บพวกหมัดพวกนี้ออกไปเกลี้ยงไง
เอาออกให้
ใช่
ตอนแรก
เชอรี่แม่เขามันถึงได้อ้วนเพราะอะไรเพราะหนึ่งถ่ายพยาธิสองเห็บหมัดไม่มี
เขาไม่ได้คิดจะเอาไปแค่ถ่ายพยาธิหรอกเขาไปรักษาเรื่องอื่นแต่ทีนี้ตามขั้นตอนคือรักษาทุกอย่างไง เจอพยาธิตัวเท่าไส้เดือนเต็มท้องเลย โอ้น่าสงสาร
เนี่ยสบายแล้วทีนี้แล้วเขาก็ร่าเริงเลยทีนี้
ไปนอนเถอะ
อ้าวป้านาง
ยังไม่ง่วง
ดูให้หมูมัน
ขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว กินแล้วประมาณ บ่ฮอด10 นาทีค่ะ น้องก็ เอาน้องลงมาถ่ายนะคะ เมื่อวานก็เป็นอย่างเสียค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีนะคะ พอกินเสร็จนะ มาพี่เร็ว มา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  มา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  มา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  โอ้สร้างเป็น บ่งบอกเลยสีหน้าเนี่ย ขี้อิจฉามาก <laughs> น้องไม่สบาย น้องบ่สบาย น้องป่วย น้องยังไม่แข็งแรง บ่สนหรอก มองแม่ เออ <laughs> โหดไป <laughs> เว้าดิล่ะ สิเว้าหยังก็เว้า ฟ้องนีโอ <laughs> ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ โผดโพ่ โผดโพ่ <laughs> แต่ละคน นี่บึงดึงหนาดึงหนาดึงหนาย่านๆเนี่ย ยังคือว่ายๆคักเถอะ ดึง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  ดึง ดึงหนาย่านๆ หนาเฮียน หนาเฮียน หักลักลักลัก ลักลักลัก <laughs> น้ำลายเต็มหน้าแม่ <laughs> พ่นมาที่นึงน้ำลายเต็มหน้า รักรักรัก หัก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 หมูหักหมู หักหมูหักหมู หักหมู น้องกินข้าวตัว น้องกินข้าวกินยา หูบ่ น้องกินข้าวกินยาลูก อย่าเสียงดัง เฮียหมูนี่เฮียหมูนี่ เฮียหมูเหรอ เป็นเฮียหมูบ่เขาเอิ้นเฮียหมูบ่นี่ <laughs> เสียงอือ <laughs> เหลือเกิน
เอาไปเนียวนั่นนะ
ฟ้ องคนนั้นฟ้องคนนี้ค่ะ
ซื้อน้ำขวดใหญ่ก็ได้สักไปสักขวด นั่นนะพ่อผมให้แล้ว70 บาทไปซื้อเดี๋ยวร้านปิด
ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี
ซื้ออะไรก็
้
คนก็บอกเข้ายัง ฮะ เข้ายัง
เอาไปเอาไป
เอาขวดใหญ่ไปสักขวด
ไป ไป
ไม่กินแล้ว พูดว่าอะไร
ขวัญใจ น้องๆสี่ขา FC บอก
ไม่
โด
ไม่เอา โวยวายอะไร
ได้สิผู้สาว ได้สิเมียในอนาคตคือดีๆ
มู โอ้
ได้สิบุญหลอดอีก
ไม่เอาอย่า
ขวัญใจของน้องๆสี่ขา FC เพิ่นว่า
แต่น้องเป็นไง
น้องไม่เจ็บนะคะ
น้องเหรอ
ขาบ่เจ็บเลยค่ะยังโด สะกิดยังโด โอ้ยเศร้าในเถาะ จักอีหยัง
เออ
โวยวายขนาด
เออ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  เออเออ
ให้น้องเล่นน้ำแน่
เออเออ เออ
เดี๋ยวจะซื้อลูกบอลมาให้เล่น จะซื้อลูกบอลมาให้เล่น <laughs> โด โดเนี่ย อิจฉาอิจฉาโด โดห่วงลูกอีหลีเด้ค่ะ หักลูกจอบเบิงย่ำขึ้นก็ไปจอบเบิง น้องลูกนอนนะ โดก็เป็นรปภ.เลย
เหมือนขาเขาอ่อนแรงอะแต่เข้าใจไหมตอนนี้ไม่มีเลือด
ใช่เหมือนขาเขา เหมือนไอ้หมูตอนนั้นแหละกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเกล็ดเลือดเต็มเขาสมบูรณ์เขาก็ดีขึ้น อย่างที่หมอบอก
เหมือนตอนนั้นแหละไอ้หมูคือ เวลานั่งใช่ไหม
อ่า
ก็กระดึบกระดึบเอาอ่ะน่าจะอาการเดียวกันนะ
ใช่
คิดว่านะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่ากินยา ซุมื้อกินยาตรง ตามที่หมออันนั้นนะคะ น่าจะเป็นผลข้างเคียงนะคะ ของโรค นะคะ ม่วนนะคะแบบนี้เดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวจะเช็ด
จะอะไรนักหนา
ล้างมือล้างเท้าให้นะคะแล้วเอา ขึ้นบนนอนค่ะ
อย่าเอ๋
น่าจะอาการเดียวกันกับ
ไม่เอาแล้ว อะไรเนี่ยฮะ
ดุกดิกนะคะ ดุกดิกตอนนั้นก็ เนาะดุกดิกนี่กระดึบกระดึบ จะเป็นเดือนเนาะ
เราก็
ใช่ไหม
ฉันรู้แล้วที่มันโวยวายแล้วมันกัดเชือก
ทำไมอ่ะ
คือมันอยากไปหาน้องไง
ก็อยากมาหาน้องไง
เอาลงมา เอาลงมา
โอ้ไม่เอาฉันเช็ดแล้ว
เหรอ
โอ้ฉันเช็ดเรียบร้อยแล้ว
งั้นไม่ต้อง
เอามาน้อยๆก็ได้นี่ลงมาแล้ว มา
เนาะ
เต็มจอ
ที่โวยวายคืออยากมาหาน้อง
<laughs> หัวใหญ่แฮะ
อืมอืม
คือถ้าจะให้ลงมาแบบนี้ คือยังไงอ่ะหมูอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้ย จอบกันมันจะยองหนองนี่หนองบ้านแข็งแรงหมูแห้งหลายเด้
อืม อืม
ไอหมูแรงเยอะนะคะ
อืม
นี่หัวดีสิลอยไปหาดีดีอย่า <laughs> หัวดี แหมทำท่า หมึกอ้วน
อ่านกินก็ได้ นะ น้องนั่นน่ะ
จะมาอ่านกินน้องได้ไงน้องเป็นผู้ชายไอหมู
พอแล้วไปไปไป พอแล้ว
ชั่วโมงนี้อย่ามาเหมือนพี่โดนะ
แค่นี้แหละน้องจะนอนแล้วไปน้องกินแล้ว
ใครก็ได้ เดี๋ยวเอาเด็กน้อยไปนอนละค่ะ แยกย้าย แก๊งสี่ขาว้าวุ่นเหลือเกิน แต่ละตัวก็น่ารักนะคะ มีเอกลักษณ์ของเจ้าของ
ไป
ตุ๊กตาก็เอาไปซักให้ไหม ให้เขามีตุ๊กตา เป็นแฟนไอ้หมู เป็นแฟนเก่าไอ้หมู ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ
นานนานเธอดูนานนะ ดู จะหกได้เอา
ตุ๊กตา
ดู มันที่ตั้งเยอะแยะอะไรเนี่ย
เชือกหอยอยู่ด้วยค่ะ แต่หมูใส่วิธีโหนสลิง
นานนานเนี่ยดู โอ้ยโอ้
โหนสลิง
เจ็บหมดแล้วกา เหยียบเข้าไปลูก เอา
พอกันไหมคลิปหน้านะคะโหนสลิงกับบอกหมู
ไป นี่ไง น้องไปนอนแล้วน้องไปนอนแล้ว
เราต้องล้างมือล้างเท้าก่อน บุญรอดก่อนเข้าที่นอน พอกันไหมคลิปหน้านะคะ
นอนแล้วน้องจะนอนแล้วนะ น้องนอนแล้ว
มันเป็นเอียงเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็โผดไปดอก <laughs> เสียงดังที่สุดเลยอะ เสียง <laughs> ดังกว่าบ้านกว่าเมืองเขา <laughs> โปวดโพ อีหลีเด้ บอกกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วคลิปนี้ หลับฝันดีค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ FC สายบุญ FC ที่ ให้ความหักให้ความเมตตากับน้องนะคะ คือยังข่าวบุญหลอดก็ถือถามไทยมาตลอดค่ะ FC นะคะ ทักมาถามตลอด ข่าวน้องอาการน้องเป็นยังไงบ้างทั้งตาแล้วก็ ร่างกายน้องเป็นยังไงบ้างจังซี้นะคะทักทายป้านางมา เยอะแยะเลยค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขพบความสุขความเจริญนะคะ ให้โชคดีพบโชค
หยุดหมูหยุดโวยวายอะไรฮะโวยวายอะไร
พบโชคพบลาภมีโชคมีลาภนะคะ
ไม่เอาออกตีอันนั้นไม่เอานะ
มีความสุขในชีวิต นะคะการใช้ชีวิต
ไม่อยากไม่โวยวายน้องอันนั้นน่ะน้องอ่ะ
กลับคืนสู่ทุกท่านร้อยเท่าพันเท่านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ดูย้อนหลังให้นะคะ ดูคลิปย้อนหลัง ก็จะรู้เรื่องราวชีวิตของบุญรอดค่ะ ว่าเป็นมาแบบใดนะคะ FC ที่เข้ามาใหม่ก็เข้าไปเบิ่งนะคะ
ไม่ปล่อยพ่อไม่ปล่อยพ่อไม่ปล่อย
ก็ คลิปของป้านางก็บ่มีหยังมากมายแต่ว่า
พ่อโวยวายล็อก ล็อกไปก่อน
ก็อยากให้เบิ่งนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ
ล็อกไปก่อน
พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ